สวัสดีค่ะ ตอนนี้เออยู่ที่สยามพารากอนนะคะ และเดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่ามาทำไม คือตอนนี้เอจะมีเพื่อนๆจากกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคู่ค้า มาที่ไทยบ่อยมาก บางคนก็มาหาหมอ บางคนก็มาเที่ยว บางคนก็ มาซื้อของไปขาย และทีเนี้ยเพื่อนๆที่มาก็จะชอบถามว่าพักโรงแรมที่ไหนดี อยากไปเที่ยววัดพระแก้ว ซึ่งเราคนไทยอ่ะเราอาจจะมองว่ามันธรรมดามากเลยนะ แม้กระทั่งตัวเอ๋แต่ เพื่อนชาวกัมพูชาเขาตื่นเต้น ทีเนี้ย ปกติแล้วเอ๋ก็จะเป็นคนขี้เกียจ ตื่นแต่เช้าขี้เกียจเดินทางเข้าเมืองรถติด ทีเนี้ยวิธีแก้ความขี้เกียจเราจะแก้ยังไง เราต้องนึกถึงเป้าหมายก่อนว่าวัตถุประสงค์อะเราทำเพื่ออะไร อย่างเอนะ วันนี้ตื่นตีสี่ ตื่นตีสี่เป้าหมายก็คิดว่าโอเควันนี้เราจะมาลงพื้นที่มาสำรวจว่า ถ้าเพื่อนชาวกัมพูชามาเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน และทีนี้เอกก็มีตัวช่วย ซึ่ง สะดวกสบายมาก เราไม่ต้องขับรถเองนั่นก็คือ รถบัสของ elephantgogo นำเที่ยวกรุงเทพ 16 จุด ไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ว วัดโพ ไอคอนสยาม รถเขาจะวนทุก 45 นาที เขาจะวน ถ้าเราอยากจะลงวัดพระแก้ว เราก็ลงไป และพอรถคันใหม่มา เราก็ขึ้นรถคันใหม่ เดี๋ยวเอจะพาไปดูบรรยากาศจุดที่รอรถนะคะ เห็นไหมคะ ระหว่างที่เราอยากส่งออกก็จริง แต่เราอยู่ที่เมืองไทยเราก็สามารถทำการตลาดได้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น สถานี BTS สยามนะคะ ตอนนี้ก็จะมีช่วงนี้จะสวยค่ะ ช่วงนี้หน้ามา ก็เขาก็จะมีประดับประดาไฟตกแต่งต้อนรับทั้งคริสต์มาสปีใหม่ เดี๋ยวอีกสักพักเอจะพาลงไปดูข้างล่างตรงจุดขายตั๋วนะคะ ชมเมืองนิดนึงเนาะ เห็นไหมคะ เวลาเราขี้เกียจเราต้องหาแรงบันดาลใจ อันนี้ถือว่าทำให้เพื่อนกัมพูชามีความสุข เพื่อนชาวต่างชาติมีความสุข มาเมืองไทยแล้วมีความสุข และก็ เป็นการ เผยแพร่วัฒนธรรมไทยด้วย ไม่งั้นก็จะขี้เกียจเดินทาง เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมานะ เพื่อนๆคนไทย ที่อยากมา เดี๋ยวเอจะบอกรายละเอียดว่าค่าตั๋วเท่าไหร่มายังไง เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆสยามพารากอนไปก่อนนะคะตอนนี้ห้างยังไม่เปิดค่ะเพราะยังไม่9 โมงเลย รถจะออกคิวแรก9 โมง9 โมงตรง เนี่ยรถมาแล้ว ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะคะเนี่ยค่ะทุกคนเห็นรถสีแดงๆไหมคะ ก็คือรถคิวแรกนะคะจะมาออก รถคิวแรกเนี่ยจะออก9 โมง9 โมงตรง เป็นรถบัส2ชั้นนะคะ ของ elephantgogo แล้วเขาก็ให้เราเลือกด้วยนะว่าเราจะเอาแบบเปิดประทุนไหมหรือว่าแบบธรรมดา เนี่ยค่ะ เหมาะมากสำหรับคนขี้เกียจขับรถอย่างเอไม่ชอบขับรถเข้าเมืองไง คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเซลล์มาตลอดเลยต้องขับรถเข้าเมืองตลอดแล้วก็รถติด เนี่ยคันนี้ละค่ะ รถจะออกทุก45 นาที เราขึ้นได้ทั้งวันเลยนะคะซื้อตั๋วแบบเหมาแล้วก็ขึ้นได้ทั้งวันเลย ให้ดูนี่นะคะใครสนใจ เที่ยวกรุงเทพ16 จุดนะคะ เดี๋ยวเอจะบอกรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะคะ เนี่ยเดี๋ยว เอก็จะเดินไปซื้อตั๋ว นี่นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์ถ้าวันธรรมดานะคะราคาคนไทยเนี่ย คนละ200 บาท แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือเทศกาลวันละ300แต่ถ้าเป็นราคาต่างชาติ คนละ600 บาท นี่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าประตูที่1นะคะชั้น G ของสยามพารากอนเนี่ยค่ะประตู1เห็นไหมเนี่ย สะดวกมากๆเลย ไม่ต้องขับรถเองไม่ต้องเบื่อกับรถติดด้วย นี่นะคะจุด16จุดไปไหนบ้าง และมีบรรยายประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ7ภาษา เห็นไหมคะ นี่ค่ะ16จุดจุดที่1ก็คือสยามพารากอน จุดที่2จุดที่2 MBK จุดที่3สามย่าน วัดหัวลำโพง จุดที่4เป็น วัดไตรมิตร จุดที่5ไชน่าทาวน์นะคะจุดที่6แกรนด์ไชน่า จุดที่7ประตูผี น่าจะเป็น เสาชิงช้าหรือเปล่า จุดที่8ข้าวสารนะคะถนนข้าวสารจุดที่9 Giant Swing จุดที่10เนี่ยอันนี้เอชอบมากเลยจุดที่10วัดโพค่ะ จุดที่11ก็จะเป็นสนามหลวง จุดที่12เป็นวัดอรุณนะคะ จุดที่13เป็นไอคอนสยาม จุดที่14เป็น มหานครสกายวอล์กนะคะจุดที่15อะไรนะ พัดพงศ์ เนี่ยค่ะเราซื้อตั๋วแบบเหมาใช่ไหมคะเราก็คือขึ้น ได้ทั้งวันเลย จนถึง3 โมงนะคะ ถ้าเราไม่อยากลงจากรถก็ได้นะคะแต่ถ้าเราลงไปแล้วเช่นเราจะแวะวัดโพ ขากลับเราก็ต้องรอรถคันใหม่มารับเรา เนี่ยค่ะ ที่เอตั้งใจมาวันนี้ก็คือเอก็มาครั้งแรกมาลงพื้นที่ก่อน เวลาเพื่อนจากกัมพูชามาเนี่ยเราจะได้สะดวกแล้วก็คล่อง เตรียมตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี เห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะคนที่มารอเนี่ยส่วนมากจะเป็นต่างชาติทั้งนั้นเลยเป็นเกาหลีหรือทัวร์มาจากสิงคโปร์ ช่วงนี้จะเป็นทัวร์มาจากสิงคโปร์เยอะค่ะ จุดนั้นเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ เห็นไหม เราคนไทยเราอาจจะมองว่าธรรมดานะคะแต่สำหรับเพื่อนชาวต่างชาติน่ะมันเป็นอะไรที่พิเศษมาก เมื่อประมาณสัก2 อาทิตย์เอมีเพื่อนสนิทมาจากกัมพูชามาตรวจมาเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลพญาไท3ทีนี้เอก็มาดูแลมาต้อนรับเขาก็จะคอยถามไถ่เขาตลอดเลยว่าชอบไหมโจเจตออสเขาโจเจตบอกชอบชอบมากชอบประเทศไทย และเอกก็คอยถามว่าอยากกินอะไรชอบกินอะไรเขาบอกว่า Thai food is the best Thai food number one คืออาหารไทยเนี่ยที่หนึ่งสำหรับเขาเลย เห็นไหมคะน่าภูมิใจ โอเคเดี๋ยวเอจะปิดไลฟ์แล้วนะคะเอจะไปซื้อตั๋วแล้วค่ะ ให้ดูบรรยากาศอีกนิดนึง เผื่อใครที่ ไม่ค่อยได้เข้าเมืองเนาะก็จะได้เห็นบรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวมารอขึ้นรถนะคะอันนี้ส่วนมากมีแต่ต่างชาติ จะเป็นมีเกาหลีมีสิงคโปร์ ดูบรรยากาศการจราจรหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะบรรยากาศกรุงเทพก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็น BTS สยามนะคะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้า เอไปเจอสถานที่ไหนสวยๆ แล้วจะคอยอัปเดตเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ